การละนันทิคือการละฉันทราคะ ฉันทะบวกราคะ ความพอใจและความพอใจอย่างยิ่ง ราคะเป็นส่วนอนุสัยนะเป็นส่วนละเอียด ดังนั้นการละนันทิก็คือการละฉันทะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะพระองค์บอกว่า ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน ความเพลินกับอุปาทานเท่ากัน แต่อุปทานคืออะไร พระองค์บอกว่าอุปทานคือฉันทราคะ ดังนั้นความเพลินคือฉันทราคะใช่ไหม ใช่ เพราะความเพลินคืออุปทาน อุปทานคือฉันทราคะ ดังนั้นความเพลินก็คือฉันทราคะ และพระองค์บอกอีกว่า ฉันทราคะคืออะไร คือสังโยชน์ ดังนั้นความเพลินก็คือสังโยชน์ ละความเพลินก็คือละสังโยชน์ เห็นนะ ละความเพลินคือละฉันทราคะ ละความเพลินคือละสังโยชน์ ละความเพลินคือละอุปทาน เพราะมันคือตัวเดียวกัน